สวัสดี มื้อนี้เฮาก็มาพามาเบิ่งไข่มดแดงเลยครับพี่น้อง ได้หลายคือหยังนี่มื้อเช้านี้ตาแดงกับย่าแอมไปแย่แต่มื้อเช้านี่ล่ะ
นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ไข่มดแดงแม่กับตาแดงไปแย่มานะจ้ะเต็มคูเลยพี่น้องเพีย มีแต่ไข่แม่กับไตยังยังยังอยู่
อย่าตัด
การมันสิแตก ไข่มันสิแตก นี่จ้ะมาเบิ่งวิธีการเฮ็ด ร่อนใส่ตะแกรงจังซี่เลยใส่น้ำเลยคันเอาใส่แป้งมันหั่นตามันสิบอดบ่แม่
บอดตาลบอด
ตามันสิบอดจ้ะมันสิบ่ไข่อีก
มันสิบ่ได้กินปีหน้า
ปีหน้ามันสิบ่ได้กินเนาะจ้ะนี่ เขาต้องเอาใส่น้ำเอาใส่น้ำมันเอาแม่มันนอกน้ำแล้วก็ไปปล่อยไว้ ใต้ต้นไม้ ให้มันไข่อีกเนาะจ้ะเขาก็สิได้กินอีก เพื่อ นี่พี่น้องร่อนออกมาเราก็สิได้นี่ มีแต่ไข่เนาะจ้ะมื้อนี้เราสิกินไข่มดแดง ก้อยไข่มดแดงเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ หล่อนไปแม่ ไปเพิ่งนะ
หล่อนแล้ว
นี่
จ้ะ
หล่อนแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ งามคักไข่มดแดง เพียมีแต่ไข่ตูงไหม
เห็นบ่
ยุม เอาละเนาะจ้ามื้อนี้กะ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ด พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตอนกินได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า
นี่เป็นตอนกินแบบว่าครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อ
ก้อยมื้อนี้ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุทุกคนนะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าจ้ากับช่องอิสานพากินแซ่บจ้ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมากินก้อยไข่มดแดงนะจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งยกให้พี่ให้น้องเบิ่งโอ้ยเต็มถาดเลยจ้า ก้อยนัวๆเนาะจ้าพี่น้องจ้าผักเข้ามื้อนี้ก็มาแบบ เต็มถาดเลยจ้ามาจ้ามาใส่กันเลยจ้าพี่น้องจ้าบ่อะไรย้ายห้างหิวข้าว นี่มากับกองข้าวเหนียวของเฮาคือเก่าเนาะจ้ากองข้าวขออนุญาตวางไว้ ข้างล่างเด้อจ้าพี่น้องจ้าบ่มีอันหม่องวางเนาะ มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวเช้าข้าวเช้าข้าวเที่ยง มากินนำกันจ้าหาข้าวเขามากินนำกัน ใส่กันเลยพี่น้องสดบ่สดเบิ่งแน่นี่แม่ย่างงอบๆอยู่ ย่างสวนกันอยู่นี่ ไข่มดแดงเฮาแย่มาเอง สดๆใหม่ๆ
บอกว่าอยู่นะแม่พี่ บอก แม่แอมอยู่ไหนเข้ากดไลค์
คำใหญ่ๆจ้ะ
แม่แอมละตอนแล้วสักตดแม่
หอยบักตุ่ม แมงวันกะหลาย คุยเอาคำใหญ่ๆโลดจ้ะ หอมแดง มาเด้อจ้ะ มาแซ่บๆนำกัน แซ่บคักพี่น้อง โหระพา กินกับอันนี้เข้ากันครับ หยอดบักตูม คุยใช้คำใหญ่ๆเลยจ้ะ ไม่ต้องไปยอม เขาหาเอง อาหารชั้นดีของ ภาคอิสานเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย บ่ใช่ว่าสิได้กินมันซุยามเด้ บ่แม่นว่าอยากยามใดกับไปแง่ก็ได้กินโลดเด้พี่น้อง มันออกปีละเที่ยเด้แม่นบ่ตา แม่นปีละเที่ยบ่
ใครยัง
คันบ่ฮอดยามมันก็บ่ไข่พี่น้อง อาหารชั้นสูง ส่วนสิได้กินจนว่าปวดเอ็นคอ อยู่ปลายไม้เพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็เลยเอิ้นอาหารชั้นสูงนะจ๊ะ มันอยู่ปลายไม้ ก้อยไข่มดแดง กินก้อยไข่มดแดงยาย คำเขาใหญ่ๆจ้ะ แดดเบิดจังสิไปแง่อีก บ่ไป แดดแห้งคัก หลวงพี่เปิดเพลงแล้วบัด อย่าไปจำเอาพี่น้องสดเอารส มาด้วยจ้ะ คันแม่นขายสิบ่แม่น400-500พุ่นติพี่น้องอยู่น่ะ บ่แม่นน้อยๆ ครับ
แต่ หนูก็บอกให้มารับ จะกลับไหม นะ กลับไหม จะกลับไหม
ไปบ่ล่ะไปบ้านปูบ่ไปบ้านสกัดบ่สวัสดีครับ ไปบ่ ไปหาปูไป ไป ไปคนเก่งไปบ่ไอ้ยายดำมาหา ยายดำมาเที่ยวหาบ่ไปบ่เอาบ่ไปยังกันน่ะถ้าไปไปยศ
เอาละเนาะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อพี่พ้อน้องเพียงเท่านี้จ้า
น้องบ่ไป โอ้ยบอกผมเอ้ย
อิ่มแล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
พ่อ บ่ทันมาบ่จากเฮ็ดงานอ่ะ